สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้อย่ห้องบาจอยพี่น้องอยู Hong, i, ่ห้องบาจอยพี่มื่อนี้มาฟรอมครับสายฝนพี่น้อง,ง,ตตงพี่น้องเมื่อนี้ฝนตกเรียกพี่น้องวาซีเห็ดย่างกิ่นมื้อนี้ทั้งหลังทั้งขัวเงินเห,นนหาขัวห้องเหาอันเห็ดกินอยู่บอนบาดเจ็ i, ห้องสาวบาดเจ็ i, เห็ดเรียกพี่พี่น้อง mô hình khu nồi nằm thế này xin luôn xin nước à chèo <laughs> ôi được xin đấy xin chèo con đấy คมคัมกคมคัมกใช้สิ่ซช่อจุพี่น้องซ่อจุมม้อน,นี่กินซ่อจุเริ่มบันนี่ลงมือ,ม,อมึงดู มีอย่งมั่นอันนี้ครัว่าสามพันลืบสามพลืบหยอเนาะขนาพาสาษาาห้องห่อข้านไทยห้อสามพันลืบน้องเอ้ยสอดมั่นบันเดียวแล้วบอน่ะอืม าตับมันตับมันยังคักดีเนาะตับมันน่ะยอดเลยใอยจุ๊อยจุพี่น้องนี่นี่นี่มารินไม้นี่ยดิบๆเลยใส่โอ้โหมารินไม้ดิบๆเลยพี่น้องมีพักมีขาวๆกับซองทงใอยตับ มีดบ ka um ัวยักเข้าเนาะห่อห่อฮ่อห่อบิตามินห่อค่ะมันในวิตามินอยู่น <occurs> ี <in character> <guess> ่นะวิตามินอยู่ในหักมันวะวิตามินอยู่ในหักมันในพักหอมบัวพี่น้องลองลองมองดูสายสายอย่างเนี้ยมกเพชรดิบเดีบบัวมีบ่นี่แหละสายเอาสายมองดูสายเหมือนมากเลยอ้าวว่านี่มันแซ่บมีครบสูตรได้วาวห่อจ้ำจุ ทางนี้ยังซอยอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกเด้น้ำรุนี่เป็นไนไไเป็นไนไไจุใจจุใจมกเผ็ดใช่ใช่หเ็ดนะเ้ออหมกเผ็ดพี่น้องเอามาเป็นถ้วยเลยหมกเผ็ดก่ะกินให้มืดพ่้อมเราได้อมเลย อาลองเบิงึงคำตำม,มิตรต้องเห็นนะมันครบมีอย่างใส่เบิตรลมบ,บากกูยิม้มแบเอ้าคำยิ่งใหญ่ตีใส่ใช่เลยอันอันนี้นะมากพี่ไหมนี่ใช่แล้วพี่นอ้องมึงนึกอ้าวองเบิึงชอบพบสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอดข้าวข้าวห่อน จำเนี่ยสดๆเลยพี่น้องเพ็ดเอ่ใส่เป็นมากเลยพออาอกาตา อืน้ำลายแตกนําเด้สะพาะบ้าเท้ากินเนาะขหายมือมือ <c oughs> ชุดบ้าเท้าพี่น้องเลยคล้ายๆกันแกะแล้วแลกข้าวกระทงนั่นอืม ห้องเลยกินไม่ไหมุ่สดสดเลยขึ้นอะไรต้มเอาต้มมาสดค่ะตำลังใส่ในห้องมันนะใส่โดนนอกใส่เป็เดแดงๆนะ <laughs> <c oughs> ตับตับสามพันลืบเด้ เอาฮึฮึโอ้โห้รุดเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้เป็นยังไงมานอนอยู่นะนอนเยอะใส่หมอนหน่อยดิมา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 นี่มาเบิ้งมึงดูนั่งนั่งนั่ง มองดูนี่นั่งนังนั่งนั่งอีนเลยบอกเออแบบนี้ได้ลองมองดูอัดวีดีโอมาลองมองดูยับเขาน้าหมอนี่หมอนักๆเด้อคำตำพิษ 3, เซิร์ฟสามพันลืบสวยจุ๊บเ <Yeah. S 1> นะี่ยนั่น <laughs> สุดยอดยกโป<ร>้อีกได้พี่น้องเลยยกโป้อีกมักริมหน้ายอดได้เผาเลย มาแล้วสูตรใหม่ี๋ยวเอาบริษัสเหตุเจียวตับกินกับหมูย่ไหมเข้าก็ทำรำงกินกับเขาก็ได้เหตุเจียวตับกินมากินไหม มามาลองดูต้มนะพอมีต้มอีกพี่น้องอ้าวสอยจุสูตรนี้มีต้มอีกวะนี่เอออ้าก็เคยเห็นได้นี่ได้ซร้อยจูสูตรนี้มีต้มค้างในผสมประสานเริ่มมาหรือไม่เนี่ยหม่อยๆพี่น้องี่งอยากจะน้อยหนึ่งเนาะจืดจ แบบหวานตับหวานขับบัวคือโบซอยลุงเชียวซอยนึงได้นะแผนเอกซอยพ่อหนะโอ้โหแผนเอกซอยพี่น้องตับหวานตับหวานตับหวานสินหวานวะจุดไปพี่น้องเป็นว่าสินหวานก้องหาวเาบกแจ้งพีน้วะ จบลิปนี้ซื้อใหม่เลยจบลิปนี้ซื้อใหม่เลยบอมันยังเห็นค้าเนาะอันนี้ยกองมัจะแจ้งนด้ไหได้ตม นัวทุินเเน่ซุนยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยเกแบบบริเปิงนัวเฮ้ยเราบอแซบแซบแซบพี่น้องเบิ้งมาบัวเพชรบัวยเป็นมากเลยบัเพชรนี่ยนเพชรบานเ้อบัวเพชรอาเ็ดบานเฮอพี่น้องซาจุซาจุตับล้วนตับล้วนเลยพี่น้องมไหมบางดิ้ไหมความนี้เอา กัดกัดบ่าปอกปอกโ่ภาษาจีนก็กัดดีกว่าตหวานตวันตหวานที่น้องตะวันนองเจี่เขาเองเมาเนี่ยเสียงยมันวอวมัวมัเจบแซ่บที่น้อง อันนี้คำนึงคำนึงฮะให้เห็นตาน้าพ่อหนินี่เห็นแม่ตีตอนจับเห็นมัด <คำ S 2> เห็นมัดตอน,น,น <laughs> อ็เซฟเ แซ่บพี่น้องจำตัวดนะแดงเนี่ยแซ่บแซ่บพี่นอ้องป้าบานี่เมื่อเลยเอาลอบมึงดูบานี่เมื่อกี้ในบ่อไหนวะเอาไม,ไม,ไม่เอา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 รอบบ้าตงตับห,หวานอ๋อพี่น้องอแอฟบ้างดูเดี๋ยวเพีองเอาบ้างดูพี่น้องโอ้แซ่บแซ่บพี่น้องตัวนี้น้ำยาดตัวนี้พี่น้องเอ้ยลองรบมึงดู น้ำจัดนี่มขัดมะนาวนี่เลอนอด้ยพักเบิร์ดเลยพี่น้องเลยมานี่มะงาวมะเขากันแล้วมันจำเจคบแซฟเซฟซ น้องเอ้ยซื้อมะนาวมาซื้อมะนาวมาใส <c oughs> ่ซื้อมะนาวมาผอดผงได้ <c oughs> ใส่มะนาวบ่คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกันคลิปน้าคลิปนี้ลาเลยพี่น้องบายบายคลิปหน้าพบพ่อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้ให้เด้อพี่น้องเด้อ